ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับทุกคนก็คือหลายคนคอมเมนต์มาเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะว่าอยากให้พี่เล่นเกมนี้นะครับ Roblox map นี้นะครับเป็น map ปลูกผักปลูกพืชอะไรประมาณนี้นะครับเนาะอยู่ๆก็อยากให้เป็นเช้าฉวนเฉยเลยนะครับเนาะก็ไม่แน่ใจนะครับเนาะว่า map ที่พี่เล่นนะครับเนาะเป็น map ที่ทุกคนต้องการหรือเปล่านะครับเพราะว่าเป็นมือใหม่มากๆเลยนะครับไม่รู้นะครับเนาะว่าขั้นแรกต้องทำยังไงบ้างนะครับหรือว่ามีคนไหนแนะนำให้พี่ได้หรือเปล่านะครับถ้ามีคนไหนแนะนำให้พี่นะครับเดี๋ยวพี่จะเติม Robux ให้แล้วกันนะครับเพราะว่าไม่รู้จริงๆนะครับเนาะว่าเล่นยังไงอะไรประมาณไหนเลยนะครับเนาะส่วนของพี่ก็มีชื่อตามนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามีตามนี้นะครับตอนนี้ก็คือมีเงินแค่ 20 เหรียญเท่านั้นนะครับเนาะก็คือไม่มีเยอะอะไรมากมายเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะมีแค่ 20 เหรียญประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับส่วนของพี่ก็คือไม่มีอะไรปลูกเลยตอนนี้นะครับเนาะมีแค่อันนี้อันเดียวนะครับเนาะไม่รู้เป็นอะไรนะครับเนาะน่าจะเป็นแบบว่าอะไรนะครับเนาะก็คือตรงที่ขุดนะครับเนาะก็เป็น ที่ขุดพื้นละกันนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับโอ้โหสวนข้างๆนะครับเนาะจะรวยไปไหนนะครับอันนี้เรียกว่าต้นอะไรนะครับทุกคนก็มีแสงระยิบระยับด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเราสามารถขโมยได้ด้วยนะครับเนาะก็คือเป็นการขโมยแบบว่าแพงมากๆเลยนะครับเนาะ80 Robux เลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คือ สงสัยเกมนี้นะครับพี่หมดตังค์เยอะแน่นอนนะครับเพราะว่าอะไรก็ต้องได้ใช้ Robux นะครับถ้าเราอยากขโมยก็คือเราต้องได้เสีย Robux ด้วยนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นการขโมยกันเล่นๆนะครับเนาะก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะก็คืออยากได้แบบนี้นะครับอยากได้เมล็ดมาปลูกนะครับต้องหาตรงไหนบ้างนะครับเพราะว่าพี่อยากได้เมล็ดนะครับเนาะแล้วก็อยากให้มันโตแบบนี้นะครับต้องทำยังไงบ้างนะครับทุกคนตอนนี้ตั้งคำถามกับตัวเองเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนก็ฝากด้วยละกันนะครับเนาะถ้าคนไหนเล่นมานานแล้วนะครับสำหรับแบบนี้นะครับทุกคนก็คือพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าเป็นเกมที่น่ารักมากๆนะครับเนาะแล้วก็เป็นการปลูกผักปลูกพืชด้วยนะครับเนาะพี่ชอบมากๆเลยนะครับเดี๋ยวคนนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะลองทักดูแล้วกันนะครับเนาะก็กดไฮไปแล้วกันนะครับเนาะหรือว่าสวัสดีไปแล้วกันนะครับทุกคนโอ้โหมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับทุกคนอันนี้คืออะไรนะครับเนาะก็คือนี่นะครับมีให้เราจิ้มได้ด้วยนะครับทุกคนก็คือเขาเอาสัตว์เลี้ยงให้เราดอกนะครับทุกคนก็คือ พี่ได้สัตว์เลี้ยงเหรอตอนนี้นะครับคนนี้เอาสัตว์เลี้ยงให้เรานะครับทุกคนโอ้โหเราได้นะครับในส่วนของสุนัขมาด้วยนะครับทุกคนไม่รู้นะครับว่ามันแรหรือไม่แรนะครับเนาะแต่ที่แน่เราได้มา2ตัวเลยนะครับทุกคนเขาให้มาแบบฟรีๆเลยนะครับเนาะแต่ก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนก็คือเราจะแบบว่าให้ข้าวมันยังไงเนี่ยนะครับเนาะแล้วก็ออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะแล้วก็เราจะเลี้ยงยังไงต่อละทีเดียวนะครับทุกคนก็คือพี่ทำไม่เป็นนะครับเนาะก็คือไม่รู้จะทำยังไงเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะปล่อยไว้ตรงนี้ละกันนะครับเนาะดูเหมือนว่า จะสามารถปล่อยไว้ได้นะครับและความสามารถของมันพี่ก็น่าจะไม่รู้ด้วยนะครับเนาะว่าความสามารถของมันเป็นอะไรนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็น่ารักมากนะครับเนาะเป็นสัตว์เลี้ยงที่แบบว่าน่ารักจะจัดเลยนะครับได้มา2ตัวเลยนะครับเนาะตั้งชื่อได้หรือเปล่าเนี่ยนะครับอยากตั้งชื่อมากๆเลยนะครับเนาะดูเหมือนว่าจะตั้งชื่อยังไม่ค่อยได้นะครับหรือว่าพี่ไม่รู้หรือเปล่านะครับก็ประมาณนี้นะครับได้สัตว์เลี้ยงมา2ตัวนะครับก็ถือว่าเป็นการต้อนรับที่ดีมากๆนะครับเนาะก็ได้เจ้าหมามา2ตัวเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ตอนนี้นะครับพี่ต้องไปหาพืชนะครับเนาะหรือว่าเมล็ดมาปลูกก่อนละกันนะครับเพราะว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็บอกนะครับว่าต้องไปหาเมล็ดมาปลูกก่อนละกันนะครับไปดูดีกว่านะครับเนาะว่าเมล็ดที่เราจะปลูกนะครับเนาะอันแรกที่เราจะลงสวนเรานะครับจะเป็นเมล็ดอะไรนะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนเราก็มาอยู่จุดนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าคนนี้นะครับเขาขายอะไรไม่รู้นะครับเนาะท่อนโคตรยาวเลยนะครับเนาะแล้วก็เมล็ดซื้อจากตรงนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ซื้อเมล็ดจากตรงนี้นะครับเราก็ซื้อไปเลยนะครับทุกคนแค่10เหรียญนะครับได้2อันนะครับก็เป็น20เหรียญนะครับเอาไปต่อยอดแล้วกันนะครับโอ้โหคนนี้เขาจะขายอะไรนะครับทุกคนมันเป็นอะไรนะครับเนาะอันนี้นะครับแต่อย่าไปสนใจดีกว่านะครับเราตั้งใจไปปลูกเมล็ดดีกว่านะครับเนาะมาดูแล้วกันนะครับว่าเราจะได้ต้นอะไรบ้างนะครับหรือว่าจะได้เงินเยอะแค่ไหนนะครับเนาะเพราะว่าเราเป็นมือใหม่นะครับเนาะหรือว่าเริ่มปลูกสวนวันแรกนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะต้องได้ขุดก่อนหรือเปล่านะครับไม่ได้ขุดนะครับก็คือน่าจะวางลงเลยนะครับทุกคนนี่เลยครับเนาะก็วางประมาณนี้แล้วกันโอ้โหมีคนเอาอันนี้มาให้ด้วยนะครับทุกคนก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเราได้มาแล้วนะครับเนาะอันนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับทุกคนก็คือ11กิโลเลยนะครับเนาะก็ถือว่าได้มาเยอะเหมือนกันนะครับเนาะได้มา11กิโลเลยนะครับทุกคนแต่ก็เขาบอกไปขายนะครับเนาะก็คือคนในแชทเขาก็บอกไปขายนะครับเนาะไปขายมันจะได้เท่าไหร่นะครับเนาะก็คือ พี่ยังไม่รู้เลยนะครับเนาะว่าควรขายดีไหมนะครับเนาะสำหรับอันนี้นะครับแต่ที่ไม่รู้นะครับเนาะก็ขายไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มนะครับก็จัดไปก่อนเลยแล้วกันนะครับเนาะเฮียครับผมมีอันนี้มาขายนะครับก็คือไม่รู้ว่าอะไรนะครับก็ขายไปก่อนแล้วกันนะครับเนาะสำหรับอันนี้นะครับทุกคนก็คือได้อะไรนะครับเขาพิมพ์ว่าอะไรนะครับ6ล้านคืออะไรนะครับทุกคนไม่รู้นะครับเนาะว่าอะไรคือ6ล้านนะครับเนาะแต่เรากลับมาดูสวนก่อนดีกว่านะครับเนาะนี่นะครับก็คือเราเก็บได้ด้วยนะครับเนาะอันนี้นะครับเนาะก็คือแบบว่าเขาให้เรามานะครับเนาะไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับทุกคนและไม่รู้นะครับเนาะจะเอาไปทำยังไงนะครับเนาะก็คือนี่นะครับเขาก็ตามไม่เลิกนะครับแล้วก็เขาบอกพี่ตลอดเลยนะครับเนาะว่าให้เอาไปขายนะครับเนาะก็ จัดไปเลยละกันนะครับเนาะขายก็ขายนะครับเนาะเพราะว่าเรามือใหม่เรายังไม่มีตังค์ด้วยนะครับเนาะก็จัดไปเลยละกันนะครับเนาะเอาไปขายดีกว่านะครับทุกคนก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคนนี้นะครับเราจะไปขายกันนะครับเนาะมาดูแล้วกันนะครับว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับทุกคนมาเราจะไปขายดีกว่านะครับเนาะก็คือตอนนี้นะครับพี่ยืนยันแล้วนะครับว่าจะขายนะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับขายทั้งหมดที่มีในตัวนะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนอันแรกนะครับเนาะก็คือเป็นขายทั้งหมดนะครับเรียบร้อยนะครับได้มาเท่าไหร่นะครับโอ้โห ได้มา6ล้านเลยนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าได้มาโคตรเยอะเลยนะครับไม่รู้นะครับเนาะว่าทุกคนนะครับเนาะหาเงิน6ล้านได้เร็วแค่ไหนนะครับแต่พี่เข้ามาวันแรกพี่ได้เลยนะครับเนาะสำหรับเงิน6ล้านนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับไม่รู้ด้วยนะครับว่า6ล้านมันเยอะมันน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าเป็นมือใหม่นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ก็ขายมาเราก็มีทุนติดตัวมาแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเราก็สามารถซื้อได้นะครับสำหรับของในนี้นะครับแล้วก็มีเยอะแยะมากมายนะครับแต่ต้องเป็นการเติม Robux นะครับเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับเติม Robux ก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับเนาะพี่ก็สามารถเติมได้ง่ายๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเติมได้นะครับเนาะสำหรับ Robux นะครับและพี่จะเติมให้ทุกคนด้วยนะครับสำหรับคนที่แบบว่าเข้ามาดูพี่นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของ Robux นะครับเนาะก็จะมีตามนี้เลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับ Robux นะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ Robux นะครับเนาะที่แบบว่าเราจะมีของในนี้เยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็คือพี่ควรเติมอันไหนดีนะครับให้แนะนำแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่จะเติมแล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็มีกิจกรรมด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีกิจกรรมตรงกลางตรงนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่แบบว่ามีคร่าวๆนะครับน่าจะเปลี่ยนไปทุกๆเดือนหรือว่าทุกๆสัปดาห์หรือเปล่านะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตรงนี้นะครับทุกคนก็เป็นสัตว์เลี้ยงแล้วกันนะครับเนาะน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะเพราะว่า พี่ก็แอบส่องมาแล้วนะครับเนาะน่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่แรงมากๆเลยนะครับเนาะสัตว์เลี้ยงเขาเอาไว้ทำอะไรนะครับทุกคนก็ตอบถามพี่หน่อยละกันนะครับเนาะว่าสัตว์เลี้ยงนะครับเนาะเขาเอาไว้ทำอะไรนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ก็ไม่รู้นะครับว่าต้องทำยังไงนะครับถึงจะได้นกฮูกตัวนี้มานะครับเนาะก็มันมีความพิเศษยังไงนะครับแล้วได้มาความสามารถมันคืออะไรนะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าน่าจะแรงพอสมควรนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะแต่เราก็ยังไม่รู้อะไรนะครับเนาะก็ถือว่าปล่อยผ่านก่อนแล้วกันนะครับแต่ที่แน่พี่รู้นะครับเนาะว่าจุดนี้มีการสุ่มสัตว์เลี้ยงแน่นอนนะครับเนาะและสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวนะครับเนาะน่าจะดีมากและพี่อยากได้ตัวแรคคูนตัวนี้นะครับเนาะทำยังไงถึงจะได้นะครับเราต้องเสีย 1,600 Robux หรือเปล่านะครับเนาะก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับเนาะโอ้โหคนนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าไล่ตามคนนี้ทั้งหมดเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ไล่ตามนะครับเนาะคนนี้เลยนะครับเนาะเขาจะไปไหนนะครับทุกคนแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะจุดนี้นะครับทุกคนก็คือเราจะสามารถขายได้ทุกอย่างหรือเปล่านะครับเนาะในจุดนี้ในเรื่องของผลไม้นะครับเนาะก็เดี๋ยวพี่จะแบบว่าขอไปศึกษานิดนึงก่อนละกันนะครับเพราะว่าวันนี้ก็เข้ามาแบบคร่าวๆเลยนะครับเนาะหวังว่าทุกคนคอมเมนต์นะครับเนาะจะให้อะไรจากพี่นะครับเนาะก็คือแบบว่า คำว่าให้อะไรของพี่ก็คือ ให้ความรู้นะครับเนาะว่าต้องทำอะไรประมาณไหนหรือว่าต้องเติม Robux จากจุดไหนบ้างอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็ฝากด้วยละกันนะครับคนละ1คอมเมนต์ละกันนะครับทุกคนก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับก็คือเข้ามาแล้วถ้ายังไม่ได้อยากนะครับเนาะก็คือแบบว่าสนับสนุนนะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์1แชร์และอย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับคนละ1ติดตามแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับนี้นะครับพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับจะเป็นแบบไหนอะไรไงนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย